สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายเลยเฮ็ดอันตับหวานพี่น้อง ตับหมูพี่น้องตับหมูหวาน กินตับหมูน้ำยายเด้อ ตับหวานหมู ก็ล้วนธรรมดาล่ะพี่น้องล้วนมันสุกก็ใส่ ข้าวคั่วหัวหอมใส่พริกป่นข้าวคั่วนี่ธรรมดานี่ ก็ล้วนพี่น้องล้วนให้มันสุก พอแล้วก็ไปจังไป ใส่เครื่อง นี่น้ำซุปตับ นี่พี่น้อง ขั้นตอนขั้นตอนยายสิก้อย แล้วข้าวคั่วค่ะพี่น้องข้าวคั่วยายตำไม่ไหม้ด้วยนี่ ยายคั่วเอง หอม พริกป่นกับคั่วไม่ไหม้ บักนาวพี่น้อง ใส่บักนาว หอมก็มีผัก หอมแดง หัวหอม ใบมะกรูดพี่น้องสะระแหน่ นี่พี่น้อง ตับหวานหมู เฮ็ดตับหวานพี่น้องนั่น อืมนี่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คะ ทาน นี่ค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บหลาย อืม เด้อมากินน้ำยายเล่เด้อ ใส่มันจังหอม น่ากิน นี่ค่ะพี่น้อง ตับหวาน ตับหมู มากินน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเรพาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ